สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกจากโตเกียวกันแต่เช้าเลยนะคะ เรามีแผนว่าเราจะไปดูลิงนะคะ ที่เรียกกันติดปากว่า Snow Monkey Park นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนากาโนะค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่เที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งเลยนะคะ เราเดินทางด้วยรถไฟ JR Pass นะคะ ซึ่งเราจะไปลงที่สถานี JR นากาโนะนะคะ นี่นะคะถึงสถานีนากาโนะแล้วนะคะ พอถึงสถานีนากาโนะนะคะ ออกจากสถานีนะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ เดินลงบันไดก็จะเจอรถบัสนะคะ นี่นะคะคือรถบัสแล้วนะคะ รถบัสที่ถามเขาอยู่ก็จะมีอยู่2สายนะคะ ก็จะมีคันบายาชินะคะ แล้วก็มี Snow Monkey Bus นะคะ มีสาย A และ B นะคะ จะใช้เวลานั่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ค่ารถบัสนี่ก็ประมาณ 400-500 เยนนะคะ หยอดไปแล้วลืมค่ะ ระหว่างทางก็สวยมากๆเลยหิมะตกตลอดทางเลยค่ะ บรรยากาศบ้านเขาขาวมากสะอาดสะอ้านทั่วไปเลยนะคะ ดูบรรยากาศข้างทางนะคะไป สวยเนาะ อยากมาเที่ยวอีก <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ก็จะใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ถึงแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่
เราก็ลงรถบัสนะคะ
มา
ตอนนี้เราอยู่ที่นากาโนะนะคะ จังหวัดทางภาคตะวันออกของโตเกียวนะคะ เราจะพาไปที่Snow Monkey Park นะคะ การที่เราจะไปนะ Snow Monkey Park ได้เนี่ย คือ เราเริ่มจากนากาโนะ Station เลยแล้วกันนะคะ ก็คือพอออกมาถึงนากาโนะ Station เนี่ย ให้ใช้ทางออก East Exit นะคะ แล้วมาขึ้นไป ที่ป้ายหมายเลข 24 นะคะ นั่ง รถบัสประมาณ 40 นาทีนะคะ มาถึงจุดจอดรถบัส แล้วก็เดินต่อนะคะ เป็นการเดินแบบ hiking นะคะ ก็คือต้องมีขึ้นเขานิดหน่อยนะคะ นอกเหนือจากการเตรียมร่างกาย ชุดกันหนาวนี่สำคัญมาก เพราะที่นี่หนาวมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปชมความสวยของ Snow Monkey Park
เดี๋ยวไปเจอกันที่ Snow Monkey นะคะ
เนี่ยค่ะ เดินเหมือนเดินขึ้นเขาอ่ะ แล้วก็ลื่นต้องระวัง แต่ก็สนุกอะค่ะ
เข้าไปใน snow เลยโอเค I am okay แม่ อีชิวชิว
โอ้ยเดินขึ้นเขา3 กิโล
แม่ลุก I am fine เลยแม่ เด็กๆเลยสำหรับพี่อ่ะ I'm ชิวๆ
ตรงนี้ถึงครึ่งทางแล้ว ต้องเดินไปอีก 1.6 กิโล มา เหลืออีก 1.6 กิโล สู้ ไปตามทาง โอ้โห ขึ้นบันได
โอ้ไม้เจ้า
บันไดแคบมาก
ไม่ใช่ ลื่นด้วย
แล้วขากลับต้องลงทางนี้ไหม
ถูก
โอ้ my god
เนี่ยเขามีเชือกให้ดึงนะ
เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
อากาย
Have fun อาย ไม่หนาวเลยไม่หนาวเลย แก้มแดงหมดแล้ว ไก่ไก่ไอถือให้ไหมเราไก่ไก่ไปเดิน
ไม่เป็นไรเดินไปเลย
ไก่เดินอย่างนี้ มีหนุนมีหมุนด้วยไก่เดี๋ยวหมุนให้ไก่ด้วย เดี๋ยวไอถือ snow แล้วไอจะหมุนนะ ว้าว
เดินไปก็หอบไปนะคะ จะบอกให้เพราะว่าเดินขึ้นเขาถนนก็ลื่น แต่ก็ชอบดูทางเขาสิคะทางเดินแบบ ดูประมาณ2 เมตรมั้ง ข้างล่างก็เป็นเหว แต่ก็เดินระมัดระวังค่ะ สายธรรมชาติสาย adventure ต้องที่นี่เลยค่ะ Snow Monkey Park ค่ะ ต้องมาค่ะ
One, two, go!
หยุดเล่นหิมะกันสักหน่อยนะคะ นิดนึง นี่ก็ถึงที่ทำการเขาแล้วนะคะ นู่นขึ้นไปบนเขาอีกค่ะ ถึงจะเจอลิงค่ะ อันนี้แบบขึ้นมาบนเขาอีกเดินขึ้นไปอีกค่ะ ถึงจะเจอน้องลิงนะคะ เดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ แล้วเราก็จะเจอน้องลิงนะคะ นี่ค่ะน้องลิงแช่ออนเซ็นนะคะ น่ารักมากแก้มแดงด้วย โอ้โห นอนแช่ออนเซ็นเลย นี่ โอ้โห นี่มาอีกมุมหนึ่งก็กำลังแช่กำลังขึ้นมาจากน้ำนะคะ อุ้ยน่ารักน่ารัก น้องน่ารักเนาะ เขาถามว่าน้องหนาวไหมเวลาไปแช่น้ำน้องไม่หนาวนะคะ น้องเป็นลิง ลิงหิมะ ลิงแช่ออนเซ็นอะที่ถามเขามา เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเดินลงเขาอีกนะคะ โอ้ยสู้กันต่อไปค่ะ ได้เวลากลับแล้วนะคะ เราก็จะเดินลงเขาแล้วก็ นั่งรถเมล์นะคะกลับ นี่รถเมล์ก็มารอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ